Noun นามนับไม่ได้ uncountable noun นามนับได้ มันมีอะไรบ้างที่เรานับได้ ใครจะรู้ใครจะตอบกูได้ที่นับได้เป็นตัวตัวเป็นหนึ่งชิ้นหนึ่งอันสองอัน อ่ะแบงค์นามนับได้อะไรคะ
ควายครับ
ควาย buffalo เอาหมี
แมวครับ
แมว cat
ปากกาครับ
ปากกา pen นะคะ อันนี้นามนับได้ยกตัวอย่างต่อไปนามนับไม่ได้นะคะ นามนับไม่ได้ ใครจะช่วยครูตอบบ้างคะประวิทย์อะไรคะ
น้ำตาลครับ
น้ำตาล sugar อ่ะต่อไปใครแฟรงค์อะไรคะ
น้ำดื่ม
น้ำ water นะคะอ่ะใครต่อไปมัมอะไรคะ
เกลือ
เกลือ salt อีกมีไหมแป้งอะไรนะคะ
น้ำมันค่ะ
โอ้ยแล้วหมดหรือยังคะใครมีใครจะตอบอีกอ้าวอามอะไรคะ
หมอยครับ
อะไรนะ
หมอยครับ
หมอย เออ มันก็นับไม่ได้อะนะ